พิมพ์เอา user อย่าปัญญาอ่อนโตแล้วเกลียดพูดบ่อยคือมีคนคนหนึ่งแล้วกันเขา เขามาพูดว่าร้ายนะครับ คือไปพูดให้คนหนึ่งฟังแล้วก็มาบอกว่าห้องเก้าสิบเนี่ยมีแต่คนจังไรอยู่ นะครับคนดีๆเขาไม่อยู่กันหรอกห้องเนี้ย มาจากอบอบอบ นะครับ คนเนี่ยจะไปจะไปยุ่งเหรอระวังจะมีแต่ปัญหาระวังจะมีแต่เรื่องนะ ทำนองนั้น นะครับคือเขามาพูดว่าเออมาจากอบอบอะไรเงี้ยพวกคนไม่ดีอะไรเงี้ยก็ก็รายละเอียดก็อย่างที่ฟังพี่ก๊อฟไปแล้ว ก็พี่ก๊อฟก็บอกรายละเอียดไปจนครบแล้ว นะครับ ไอเดี๋ยวเดี๋ยว user ไม่เกินสามวัน เชื่อผมเถอะ ยังไงมันต้องออกมาดิ้น ยังไงมันต้องออกมาโวยวายไม่เกินสามวัน เพราะสิ่งที่พวกพี่ก๊อฟพูดและที่ปิมกำลังจะพูดคือตรงตัวมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย user รอดูแค่นั้นเอง นะครับขอบคุณนะคุณกอมไทเกอร์ด้วยนะครับ user รอดูแค่นั้นเองครับว่าคือใคร แค่นั้น